สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ เก็บลอบปูทะเล บ่เว้าหลายครับ ไปเบิ่งหลังแรกกันเลย หลังแรกของเรา โอ้โห ก็โดนเลย โดนหมวกใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย ตัวหนึ่ง คือเก่า เดี๋ยวพยายามไปก่อน ยังมาเก็บเอา เป็นยังไงหลังนี่ ใส่ไว้เป็นแปน ลุ้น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  ช่วยนั่นไงตัวหนึ่งครับ ถืออยู่เห็นว่ากระไดนั่น ไปต่อกันครับ ในป่าในดงคือเก่าพี่น้อง ป่าชายเลน เป็นยังไงหลังนี่ จะมีตัวหรือไม่ ถือว่าเนาะนี่เนาะ มีซีรีส์แท้ โอ้ย ห้อยปองขาดนะ ออกได้ นี่ปอง ว่าถือครับหลังนี่ ต่อกันครับ บ่ไกลกัน บ่ไกลปานใด โอ้ย ไอ้ล่ะ โอ้ย บ่ได้ปกไว้หลังนี่ เอ้า มีพ่อตัวติ ผู้น้อยตัวหนึ่ง โอ้ย ขี้ไล่แท้ หลังหนึ่ง บอกยังไงหายไปใส่ไปปะ ถือว่าหลัง โอ้ย หลังนี่ก็บ่ถือพี่น้องเลย ไปครับ ลุ้นกันต่อ ก่อนเปิดคลิปก็ <coughs> ยามมาแล้วล่ะวะ หกเจ็ดหลัง ก็ถือดีอยู่ หลังนี้เด้ สองครับ หลังนี้ ตัวหนึ่ง อู้นตัวหนึ่ง เริ่มมีตัวนี้แล้ว นะครับ ยามต่อ เป็นไดครับหลังนี่ ลุ้นกัน แต่เก่ามันเคยมีปูใหญ่นะแถวนี้ มาใส่แต่เก่า มื้อนี้คือบ่ค่อยถืก ตัวหนึ่งอยู่ นี่ เอาบ่ถืกก็ได้ อู้ ผีปองขาด ตามที่จริงมันสิถืกหลายกว่านี้เด้ ห้อยมันออกได้ ต่อกัน บ่ไกลกันปานใดพี่น้อง ใส่บ่ไกลกันปานใด ย้านหลง ไม่หยังดอก เป็นไดหลัง ตัวหนึ่ง สอง นี้ตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ไปต่อกัน บ่ค่อยถืกปานใดมื้อนี้ แต่ก็รอบบ่ทันเบิดดอก เหลือหลายเติบอยู่ ไปเบิ่งกันต่อครับ มีตัวบ่ ก่อนเปิดคลิป มันก็ถืกดีอยู่เด้ เจ็ดแปดหลังนะ หกเจ็ดหลังนะ ถืกแล้ว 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 เห็นบ่ครับน่ะ ติงนับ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 อยู่น่ะ น่ะ น่ะ ไปดูกัน สิมีจักตัว ที่แน่ๆ มีแล้วตัวหนึ่ง ที่แน่ๆ มีแล้วตัวหนึ่ง แวบ ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวโตงามครับ ไป ตัวเดียวแต่สวยนะครับ ลุ้นกันต่อ หลังนี้เหลียวแนมไปไกลเห็นขาวๆ ถืกแน่นอนละหลังนี้ นะ ขาวๆ ข้างใต้มีอีกบ่ อึบ โอ้ มี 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 หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สามตัว สามตัวครับ หนึ่ง สอง ได้ละตัวหนึ่ง ตัวนี้ใบไม้ปิด สามตัวครับ หลังนี้ งามเลย ไปเบิ่งกันต่อนะ บ่ไกลกัน คือบ่มีบักใหญ่เนี่ยวะ คือหลังเมื่อกี้นี่ไหม นี่เป็นไงครับ ถือว่าคือมิดแท้ ซีรีส์แท้ โอ้ยเศร้า เศร้าเสือว่ะ ครับ ดูอีกหลังหนึ่งกัน บ่ไกลกันปานใดพี่น้อง นะ เคยมาใส่แถวนี้ถือบักใหญ่ๆอยู่เด้ มื้อนี้คือบ่เห็น โอ้ คิดซีรีส์แท้เนาะ เอารุ่น สองตัวครับ ไป ต่อกันครับ ออกจากป่ามาแล้วเบิ่งข้างทางพี่น้อง หลังหนึ่ง โอ้ย มีซีรี ว่าถือดอกนี่ แม่นลักถืออยู่ โอ้ย บ่ถือ ไป นี่ในป่าจางหลังหนึ่ง ตัววะ อุ้ย ไปฟ้องได้ล่ะ คือหนาแน่นแท้ หลุดอย่างเดียว อีกตัวไหม หลังนี้ เออ ตัวหนึ่งนะ เห็นเหรอ นี่ ไป ลงไปแล้ว ตัวเดียวสิ ตัวเดียวครับ ไปครับ เหลือสามหลัง สุดท้าย ซื้อนี่เด้อ หลังหนึ่ง มีตัวไหมครับ โอ้นั่น แล่นลอดลงแล้ว เห็นตัวน้อยๆ แล่นลอดลง โอ้ สองตัว เดี๋ยวจับมันแยกกันก่อน ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนะครับ หลังสุดท้ายกันครับบัดนี้ หลังสุดท้ายท้ายสุดกัน ท้ายสุดครับ หมานบ่หลังสุดท้าย โอ้ย เห็นตัวอยู่นั่นตัวหนึ่ง ตัวเดียว ตัวหนึ่งครับ นี่ ถืกอยู่หลังสุดท้ายหมานอยู่ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสรุปกัน บ่หมานปานใดก็ถือว่า แต่ว่าก็พอได้ มันถืกตอนผมบ่ได้เปิดกล้อง หกเจ็ดหลัง ถืกอะ ไปเบิ่งสรุปกันอยู่บ้านไป สรุปผลงานวันนี้ครับ ได้หลายเติบอยู่ดอก ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ หลังๆ มันก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ลางหม่อง ยามไปใส่รอด 25 อัน ถือว่าโอเคอยู่ครับ เอา คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หลายอยู่ ตัวนี้แน่นตึบเลย